พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ CBR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประเทศอินโดนีเซีย โดย Honda อาร์ แอนด์ ดี ที่ญี่ปุ่นได้มีการดีไซน์ออกแบบรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อตลาดอาเซียนโดยเฉพาะ และ Astra Honda อินโดนีเซียเปิดตัวเป็นประเทศแรก หลังจากนี้ไปจะมีการเปิดตัวประเทศต่างๆตามมารวมถึงเมืองไทยของเราด้วยครับ เพียงแต่ว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่ เนื่องจากว่าในช่วงปลายปีที่ผ่านมาที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ Honda เพิ่งจะมีการปรับสีสันใหม่ให้กับ CBR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ไป เพราะฉะนั้นโฉมใหม่ของ CBR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ คันนี้ คาดว่าจะเปิดตัวกันในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างเร็ว ใครที่คาดหวังจะเปิดตัวในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้ รูปแบบดีไซน์ของ CBR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ รุ่นใหม่ ได้แรงบันดาลใจมาจาก ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในอินโดนีเซีย โดยมีการนำชุดไฟหน้า แอล อี ดี หก ดวง ข้างละ สาม ดวง รวมถึงไฟ ดี อาร์ แอล คิ้วบนอีก สอง ข้าง และไฟท้ายไฟเลี้ยว แอล อี ดี ยกชุดมาจาก ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นอกจากนี้แล้วกระจกส่องหลังยังเหมือนกันด้วยครับ จุดที่หลายคนรอการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากก็คือเรื่องของ Upside Down หน้า โดย ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ใหม่นี้ใช้ Upside Down หน้าของโชว่าขนาดแกน สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร เท่ากันกับ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ แต่เป็นรุ่นใหม่กว่าครับ รุ่นนี้ปรับปรุงขึ้นมานะครับเป็นรุ่น เอส เอฟ เอฟ บี พี ลูกสูบภายในขนาดใหญ่ขึ้น โดยฝาน้ำเงินที่อยู่ด้านบนของกระบอกโช้คอัพนั้นจะเหมือนกันกับ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ แต่มีการพิมพ์ตัวอักษร เอส เอฟ เอฟ บี พี แตกต่างอย่างชัดเจนตรงนี้ครับ ในส่วนของแผงคอเป็นคนละตัวกัน สำหรับแฮนด์จับโช้คอัพนั้นอยู่ด้านบนครับ บนแผงคอ ขณะที่ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นั้นจับอยู่ใต้แผงคอ ซึ่งตำแหน่งท่านั่งของ ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ใหม่นี้จะนั่งสบายขึ้น ไม่ต้องก้มหลังมากเกินไป ในภาพรวมแล้วต้องบอกเลยครับว่า ดีไซน์ของ ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ใหม่ ให้ความคมเข้มเร้าใจมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด จุดที่หลายคนอยากได้เป็นอย่างมากก็คือการติดตั้งชุด Assist and Slipper Clutch รุ่นนี้ใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว ใครที่ชอบเผลอนะครับเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำแบบเร็วเกินไป อาการกระชากเครื่องยนต์นั้นจะลดลงอย่างมากมายครับ ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นเป็นแบบสี่จังหวะสูบเดียว Double Overhead Camshaft สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ พร้อมพัดลมไฟฟ้า ปริมาตรจริงอยู่ที่ หนึ่ ร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก ซีซี กระบอกสูบ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม มิลลิเมตร ช่วงชักอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด สิบเอ็ดจุดสาม ต่อหนึ่ง ให้พลังแรงม้าสูงสุด สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แรงม้าที่ เก้าพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบสี่จุดสี่ นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที สเปคของเครื่องยนต์นั้นยังคงเหมือนเดิม แรงม้าแรงบิดก็เท่าเดิมครับ แต่มีการปรับปรุงกล่อง อี ซี ยู ใหม่ ให้การจุดระเบิดที่แตกต่างไปจากเดิมเล็กน้อย มิติตัวรถนั้นความยาวเท่าเดิมครับ ความกว้างกว้างกว่าเดิมเล็กน้อยประมาณ หก มิลลิเมตร ความสูงก็เท่าเดิม ระยะฐานล้อปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร เตี้ยกว่าเดิม หก มิลครับ เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร เตี้ยกว่าเดิม ห้า มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ สิบสอง ลิตรเท่าเดิม ชุดเรือนไมล์เป็นแบบ Full แอล ซี ดี วัดรอบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาที Redline หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีครับ บอกความเร็วเป็นตัวเลขดิจิตอล พร้อมเลขบอกเกียร์ วัดน้ำมันเชื้อเพลิง นาฬิกา และอัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงต่อลิตร กุญแจแบบ shutter key เหมือนเดิมครับ สังเกตดูเจนนะครับว่า สัดส่วนท่วงท่าดีไซน์ของ CBR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ใหม่นี้ มีความเป็น Racing Sport อย่างเต็มตัว เบาะนั่งสองระดับ ช่วงท้ายแหลมคมและโฉบเฉี่ยว โครงตัวถังแบบ Diamond Truss Frame น้ำหนักรุ่นไม่มี เอ บี เอส นั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลกรัม มากขึ้นกว่าเดิม สอง กิโลกรัม รุ่นเบรก เอ บี เอส หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัม หนักขึ้น สอง กิโลกรัม เช่นกัน ส่วนระบบ อี เอส เอส ก็คือ Emergency Stop Signal เวลากดเบรกกระทันหัน ไฟเลี้ยวหลังกระพริบพร้อมกันสองดวง ส่งสัญญาณเตือนรถคันหลังนะครับให้ทราบว่ารถของเรานั้นเบรกกระทันหัน ป้องกันการชนท้ายได้เป็นอย่างดี สำหรับ Upside Down หน้า ขนาดแกน สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร รุ่นใหม่กว่า CBR สองห้าศูนย์ อาร์ นั้น หลายคนนะครับคงจะชอบใจ โช้คหลังแบบ Pro Link ปรับสปริง preload ได้ ห้า ระดับด้วยกัน ดิสเบรกหน้า สอง ลูกสูบ จานคลื่น ชุดเดิมนะครับไม่แตกต่างจากเดิมเลย รวมถึงดิสเบรกหลังแบบจานคลื่น หนึ่ง ลูกสูบ เช่นเดิมครับ ขนาดยางหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ยางหลัง หนึ่งสามศูนย์ทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว เท่าเดิมครับ สำหรับ CBR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ มี สอง แบบให้เลือก แบบแรกก็คือ Standard ไม่มีเบรก เอ บี เอส มี สอง ราคาครับ ถ้าเป็นสีดำและสีดำแดง ราคาอยู่ที่ สามสิบห้าล้านเก้าแสนรูเปีย คิดเป็นเงินไทย เจ็ดหมื่นหกพัน บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง บาทต่อ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง รูเปีย ถ้าเป็นสีแดง Racing สามสิบหกล้านหกแสนรูเปีย คิดเป็นเงินไทย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ถ้าเป็น CBR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ เบรก เอ บี เอส นั้นจะมี สาม ราคาให้เลือกครับ สีดำแดงที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้าล้านเก้าแสนรูเปีย คิดเป็นเงินไทย แปดห หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท สีแดง Racing สี่สิบล้านหกแสนรูเปีย คิดเป็นเงินไทย แปดหมื่นหกพัน บาท ตัวท็อปสุดนะครับ สี MotoGP Edition ลาย Repsol Honda สี่สิบล้านแปดแสนรูเปีย คิดเป็นเงินไทย แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ปัจจุบันนี้ราคาของ CBR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ในเมืองไทย รุ่น Standard เก้าหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท รุ่นเบรก เอ บี เอส เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท กำหนดการเปิดตัว CBR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ โฉมใหม่ในเมืองไทย จะเป็นช่วงเวลาไหน ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ